สะพี่ที่สามร้อยฟองได้สองใบเหรอสามร้อยฟองไม่ไหวว่ะแพงเกิน บัดดี้มัฟเฟอร์แองเจิลเอกถ้าได้มากมาเดี๋ยวตีบวกเจ็ดแค่นั้นแหละว่ากูน่าจะ earn ปากปากก็น่าจะขายได้แล้วนะเพียนแล้วห้าฮิวแมนไอแพดก็น่าจะดีอยู่เซ็กหนึ่งตีไกลสาม เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอลิบิลู อ่าหัวมาแล้วไข่ต้องมาตาม
กูว่ามันเหลือกินเหลือใช้แล้วอันเนี้ย
พี่ทามเปิดไข่ปกติเปิดเมืองไหนเอิญวะพี่
ถ้ารู้กูคงไม่นั่งซึมเวลา
มอลอกมอลอกมอลอก
อ่าคลาสสิกคลาสสิก
แล้วของจะขายอะไรบ้าง หรือไอตอนนี้
ไอ้มีดอันนั้นสรุปใช่มีดมังกร
ไม่ได้ของสวมใส่เลย
กำลังจะเปิด
หมอหลอกแต่มึงนี่
พี่ทามเปิดมอลอกตลอด
อ่ะเหรอ
เราดูดู ดูดูว่าเป็นมีดอะไร
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มีดอะไร
สวัสดี
สำเนียงอินเดีย
โอ้ยมันจะลุ้นอะไรตั้งนานแล้วกดไปสิ แม่
อายอน
ไม่มังกร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้ว damage demon ไอ จี ไอ เหมือนกันต่างแค่สีเอ้ยแล้วหมวก แล้วหมวก Pink Angel เฮียอะไรนี่มันมันไม่มี tier หรอวะ
น่าจะเป็น tier หนึ่งพี่เดี๋ยว
รอบหน้าต้องให้ผมเยอะกว่านี้ว่ะ
เละ ใช่ไหมห้าสิบฟองไม่ได้เลยเลย
จูโน่มอเตอร์จูโน่จูโน่
ได้ใช้เยอะหน่อย
จูโน่ฟอง อุ้ยหกไปผิดดวงไม่ดีละทีดวงไม่ดีละ พ่อค้าเมืองแห่งการค้าเดินไปคุยไป ชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กูช็อกไอ้เหี้ย กูช็อกโอลิอีรูอันเดียว งงเลยทีนี้ไอ้มันย่อยหมวกเหี้ยนี้ได้ไข่กี่ฟองวะเนี่ย โอ้ยแม่เละเทะเลยว่ะเละเลยอ่ะใช้คำว่าเละเทะอ่ะโอ้โหกูไม่ได้ของอะไรเลยอ่ะ แม่สิบหกฟองแม่สิเพิ่มกูไม่ได้กูจบลง stream นี้ไม่ได้กูเละ หนึ่งสองสาม กูช็อก เชี่ยกูไม่ได้ของแรเลยกูอึ้ง ไอ้ปากแค่นี้น่าน่าใช้ได้ใช้อยู่ปะ เอ ที เค ห้า เด็กหนึ่ง ไอ้คือแบบสว่างจัดแต่รอบเนี้ยทำไงดีวะไม่ได้เลยเลยอะร้อยห้าสิบฟองโอ้โห ร้อยห้าสิบฟองปากบวกสองอัน
ได้แค่นั้นอ่ะนะ
แล้วมาพีมาด้วยไง
ได้แค่นั้นเลย
ปากโป่งห้าสิบออน
มีคนได้มัฟคีด้วยเหรอโอ้โห
ยัง
เดนโนนี่ให้ขายเท่าราคาเดิมเลยปะที่เคยตั้งอ่ะ
ออกไปเท่าไหร่นะ
เก้าเก้า
เออราคานั้นเลย
ไม่แก่มันไม่แพง
เจ็ดปุ๊บ
วิทหนึ่งทุกๆสองอัปเกรดเพิ่มวิทครั้งละหนึ่ง
เดนโนน
โจมตีทางกายภาพที่จะสร้างความเสียหายเฟียสติดบ่อยบอกว่าวะ ลองแต่บอกจอดิ ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งหนักเลยว่ะ
อันละห้าสิบออนหนึ่งหมดเลย
หมดตลาดแล้วเหรอ
ได้กว่าป่ะแบบประมาณห้าสิบออนทั้งปากโป่งทั้งไอ้หมวกแกะ
ฝากผมมาห้าสิบอันเหรอไม่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของอันนี้เลยวะ
อืม ห้าสิบออนทั้งคู่
ทำไงดีอ่ะ
นั่นนะสิ
กูช็อก
มีคนได้หมวกแกะใครวะเต้ยเหรอ
โอ้โหอย่าใช้ก็มาได้ใช้มาโดนโดนกูโดนก็ลองที่แม่งเพียสก่อนหอกมีโอกาสไล่เพียสห้าเลเวลห้า สร้างความเสียหายใจมากให้แล้วก็หมวกไปอีกห้า มีโอกาสสูงที่จะได้ความสร้างความเสียหายเพียสเลเวลห้ามีโอกาสที่จะไล่เพียสเลเวลห้า
ไปดูช่องไอ้นั่นดิพี่มูลเวรีวิว
แล้วเพียสไปไหนอันนี้ไม่อันนี้ใส่คู่หอกเจาะไงโอ้โหกูทำอะไรผิดเปล่าวะ
แต่สองอย่างมันทับเปล่า
ไหนอะลองลองเอาถอดหมวกแกะดิ หอกเจาะทำเกียรติซีแพงไหมน่าจะหลายแสนอยู่ กูทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยติดเพียสแล้วหนึ่งที
เนี่ยออกแล้ว
ถ้าไม่ใส่หอกเจาะมันจะเพี้ยนมือเปล่าเปล่าวะหมวกมีโอกาสออก skill หกหกเปอร์เซ็นต์เหรอ
หกเปอร์เซ็นต์โคตรเยอะเนี่ย
หกเปอร์เซ็นต์นี่เยอะไหมแล้วหอกอ่ะใส่ผู้หอก เลเวลมันเท่ากันไหมไม่เอามาบวกกันเหรอวะโอกาสติดอ่ะหรือกูทำอะไรผิดวะ
แต่คู่กันมันลบกันเหลือศูนย์
<laughs> ที่อะไรคือใส่ผู้อะไรแล้วกันเป็นศูนย์ไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้มัฟเมิฟเลยเหรอวะเนี่ยเพี้ยนละเพี้ยน
ทำไมมันไม่ขึ้น damage ล่ะ
เพี้ยน พี่ที่เปิดสามร้อยได้ไข่สองหมักร้อยสิบฟองไม่ได้ต้นตีนอะไรเลยเหี้ยกูต้อง ทำไงดีอะสัตว์แล้วไม่ออกเลย พอแล้วไข่นี้ไปต่อไม่ไหวจริงๆว่ะ
มันไม่ได้มันได้ยากเลยพี่มัฟ
ได้ ทั้งหมด โอ้โห มึงใช้คำว่าได้ยากกับคนที่เปิดไปแล้วมันไม่ได้ บวกแปดเนี่ย
สูงเลยพี่
จ้างที่หายกายภาพต่อศัตรูต่อศัตรูหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ทุกๆบวกสองหรือทุกๆหนึ่ง
หนึ่งขั้นหนึ่งขั้นได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อุ้ย
ก็คือเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้เจ็ดเปอร์แค่นั้นอะเจ็ดเปอร์
เจ็ดเปอร์ ก็ แย่ไหมดูไม่แย่นะหมวกช่องเดียวหมวก tier อะไร tier หกปะ
ลองใส่อ่ะหมวกเกียร์ห้า
โอ้ tier ห้ามัน off attack speed ไม่ได้
ออกแล้วเมื่อกี้เหรอ มันไม่ได้เขียนบนหัวเหรอวะเพียสอะอ๋อนี่ไงออกแล้วสามพันสามพันเออได้อยู่นะดีเลยอะผมว่า ศูนย์จุดหก ไม่ใช่ หกเปอร์เซ็นต์ หรอก ศูนย์จุดหก กูก็ว่างั้นแหละแต่หมวกนี้ดีนะดีเลยแหละใช้ได้ดีเลยก็ลองใครจะใช้ก็หมวกดีๆอย่างนี้ก็นะเจอกูในตลาด นี่ออกเพียสแรงมากเมื่อกี้สามดอกสามพันขนาดใส่หอกสวะใครใช้ก็เดี๋ยวผมมิ้นให้ครับเช่นหมวกแกะไปไม่ได้ทำ เฮียเรดิกวันละยี่สิบใบ ลงกิวฮอเจอบอสไหม
ต้องเอา มันต้องเอา quest อะไรวะมันต้องเอา A quest เหรอหรือเอาอะไรวะ
ต้องบริจาคปะมึงบริจาคเท่าไหร่อ่ะ
บริจาคก่อน ก็หนึ่งล้านไงกับสิบสิบกระดาษ
ฆ่ามอนใน วาย จี จี สองร้อยตัวโอ้โหเอาก็เอาวะ
แล้วคนอื่นเขาบริจาคกันหรือยังอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นน่ะตีอะไรของมึงวะ
ผมจ่ายไปแล้วคนอื่นน่ะ
อ๋อ